ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับนับว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวงการลูกทุ่งครับที่ได้มีโอกาสรวบรวมเอาศิลปินระดับหัวหน้าวงทั้งสิ้นนะครับมากมายมารวมตัวอยู่ตรงนี้ทั้งหมดในคืนวันนี้ทั้งนี้แหละทั้งนั้นนะครับคุณสามารถที่จะเลือกสรรหาวิดีโอนะครับวิดีโอไปชมกันได้ถึงที่บ้านจะเป็นบนรถทัวร์อยู่ตามบ้านตามโรงแรมต่างๆนะครับซึ่ง อี วี เอส Entertainment เป็นผู้สร้างสรรค์สำหรับงานเพลงและก็การแสดงบนเวทีสำหรับรายการวันนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่พบกับศิลปินฝ่ายชายมาแล้วมากมายหลายต่อหลายท่านด้วยกันบัดนี้เราจะนำท่านไปพบกับศิลปินสาวสวยครับได้ชื่อว่าเป็นศิลปินหุ่นดาราก็ว่าได้ครับเพราะว่าเธอผู้นี้มีผลงานเป็นของตัวเองมาแล้วหลายต่อหลายชุดด้วยกันครับจะเป็นชุดนี่แหละบ้านนาเว้นชั้นสักคนหรือจะเป็นจันทรามาแรงก็ตามทีแฟนเพลงท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพครับหลายท่านไม่เคยปฏิเสธในซุ้มเสียงของศิลปินสาวผู้นี้แม้แต่น้อยและวันนี้เธอมีโอกาสมาเยือนและมาร้องเพลงให้ท่านได้ฟังกันแล้วแหละครับในช่วงเวลาต่อจากนี้เชิญพบกับนักร้องสาวสวยหุ่นดีที่ชื่อว่าจันทราธีรวรรณครับท่านขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ฟังผลงานเพลงอันดับแรก จันทรามาแรง ขอแรงใจด้วยรอยยิ้ม ทักทายเสียงปรบมือให้กับจันทราธีรวรรณสักครั้งนะครับขอบคุณมากครับ
ลูกผู้หญิง ตัวคนเดียวใครจะแลเลี้ยวมาเอาใจ ใส่ หน้า นาดสาวทรงหาประทับใจ แล้วก็เงียบหายไป เงียบไปเสียปี กว่า เตรียมใจจดจ่อก็มาเจอผู้มีน้ำใจ ชื่อสันประสอนรุ่งเสรีชัย ช่วยลุ้นให้ดังขึ้น มาเพลงใหม่และเก่าเชื่อมันด้วยแรงศรัทธา เดี๋ยวนี้รู้กันทั่วหน้า ชื่อจันทรา มา แรง ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณและก็สวัสดีนะคะแฟนๆเพลงที่น่ารักทุกท่านเลยวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่จันทราเองก็ได้มีโอกาสมาพบกับแฟนๆทางเขตนี้ตรงนี้กันพี่น้องก็คงจะมาจากทั่วสารทิศนะคะก็ที่ทราบกันดีวันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มีโอกาสมาที่ตลาดตรงนี้และก็ได้มีโอกาสมาพบกับพี่ๆศิลปินรุ่นเก่าๆเยอะๆเลยดีใจมากและปลื้มใจที่สุดแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาส ได้ ได้มาร้องเพลงกับบริษัท <laughs> อะไรนะคะ อี วี เอส นะคะวันนี้ Entertainment ก็ดีใจมากๆเลยนะคะก็ขอทุกท่านมีความสุขมากๆเลยก็แล้วกันพบศิลปินกันมาเยอะแล้วฟังงานเพลงกันต่อยังมีอยู่อีกเป็นกุลุตเลยนะคะ